อายุ 50 ปีนะ แล้วก็มีการปวดบวมข้อศอกตรงเนี้ยนะถ้าบอกว่าตอนนี้งอได้ไม่สุดเจ็บตึงเนี่ยขยับแล้วก็เจ็บเยอะเนี่ยแล้วก็ไอ้ข้อตรงนี้มันบวมแดงขึ้นมานะตรงข้อศอกตรงนี้บวมมาหมดเลย คือคนไข้เคยมีประวัติเป็นเกาต์มาก่อนนะแล้วก็กินยาเมื่อเฉพาะมีปวดที่จริงไม่ถูกต้องนะแบบนี้นะคนไข้สำหรับคนไข้ที่เป็นเกาต์เนี่ยการรักษาเกาต์เนี่ยจะมี 2 ระยะเลยนะ ระยะที่1เนี่ยก็คือถ้าปวดอักเสบเรากินยาฉีดยาอาการมันก็หายปวด แต่ว่ามันต้องกินยาลดยูริก ต้องไปตรวจยูริกว่ายูริกเนี่ยมันสูงมากน้อยเพียงใดถ้าเกิดยูริกสูงมากเนี่ยหรือว่ามากกว่า 7 ขึ้นไปหรือว่า 8 ขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องไปตรวจปัสสาวะด้วย 24 ชั่วโมงด้วยว่าไอ้ยูริกที่มันสูงเนี่ยมันเกิดจากที่ร่างกายเนี่ยสร้างเยอะเกินไป หรือว่าไตเนี่ยไม่สามารถขับได้ดีงั้นการรักษาไอ้เรื่องของเกาต์เนี่ยต้องรักษา 2 ระยะ ก็คือระยะปวดมากก็กินยาฉีดยาแก้ปวดไประยะที่2เนี่ยต้องกินยาลดยูริก วัตถุประสงค์ในการกินยาลดยูริกเพื่ออะไร เพื่อที่ว่า 1 จะลดการกำเริบของอาการปวดตามข้อต่างๆ โดยเฉพาะข้อมือข้อศอกข้อเท้าเนี่ยได้ อันที่ 2 ป้องกันไม่ให้มันเกิดเรื่องของไตวาย คนไข้เกาต์เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นนานๆ 10 ปี 15 ปีขึ้นไปเนี่ยไตมักจะวาย เพราะว่าอะไร เพราะว่ายูริกเนี่ยจะไปตกตะกอนที่ไตทำให้ไตเนี่ยกองหนักมาก แล้วก็สุดท้ายสุดก็ต้องไปฟอกไตนะครับเนาะฉะนั้นจุดจบของเกาต์คืออาจจะมีปัญหาเรื่องไตวาย ถ้าเกิดไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่องนะครับ